สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
กลับมาที่สากลอีกครั้ง
พร้อมเนาะ
ค่ะ
3 2 1ค่ะ
ค่ะค่ะ
พี่วีค่ะพูดถึง EP อัลบั้มของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ EP อัลบั้มนะคะ Call Me Dramatic นะคะ ก็เพิ่งปล่อยวันนี้ ตอนนี้ยังไม่ปล่อยหรอกประมาณ5โมงเย็นจะออกไปให้ได้ฟังทุกคนเลยแน่นอนค่ะ เป็นเพลงที่มีรู้สึกมันเป็น EP อัลบั้มที่มันมีความสีสันฉูดฉาดมากๆ แล้วก็มีความแบบ สุดโต่งในหลายๆแบบมากๆเลยค่ะ
สำหรับคอนเซ็ปต์ค่ะโดยรวมทั้ง7เพลงคืออะไรคะ
ค่ะ คอนเซปต์ก็คือคำว่า dramatic มันคือความแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนใช้อารมณ์นำอยู่แล้วอะเออ
อ่า
ซึ่งก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นธีมที่น่าสนใจตรงที่แบบว่าถ้ามันมาทำเป็นหนังอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงได้บ้าง ซึ่งวีก็เลย associate เพลงกับแบบเป็นหนังแต่ละสไตล์อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเนื้อเพลงคือจะมีความแบบอารมณ์ล้วนๆ
อืม
แบบไม่ฟิลเตอร์ ซึ่งไม่ได้มีแค่ดราม่าแบบน้ำตาตก
อ่า
จะเต็มไปด้วยอารมณ์อะไรก็ไม่รู้แบบดราม่าเป็นคน expressive เลยค่ะ
ซึ่งแต่ละเพลงก็คือจะมีคอนเซ็ปต์แล้วก็มีความเป็นดราม่าอยู่ในตัว
มีคอนเซ็ปต์ ค่ะ
โดยรวมแล้วมันเกิดจากชีวิตประจำวันเราถูกไหมคะที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมัน relate กับตัวเรา
relate คือวีว่าวีพูดว่าวีเป็นคน dramatic ได้วีว่าจริงๆแล้ววีสามารถพูดได้ว่าวีเป็นคนประเภทนั้น แต่ว่า
อืม
ด้วยเพลงเนี้ยมันจะมีเป็นจักรวาลที่แบบวีรู้สึกมันเป็น EP อัลบั้มที่วีได้แบ่งปันกับคนใกล้ตัววีเยอะ มันไม่ได้แค่แบบกับตัววีเอง อย่างเช่นแบบเพลง Envy อย่างเงี้ยมันเป็นแบบ inspiration มันมาจากเพื่อนเราที่แต่งงานอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งอีกเพลงหนึ่ง Back to Reality เป็นเพื่อนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาจากหลาย ๆ ที่มาก ๆ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกเยอะแหละแล้วก็เอามาใส่ลงไป
อย่างเพลงบางเพลงก็ได้เห็นแล้วถูกไหมคะ แล้วก็หลายๆเพลงที่กำลังจะปล่อยเราสามารถได้จะได้ฟังตอนไหนช่วงไหนทั้งหมด
ค่ะ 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 ก็ EP อัลบั้ม Call Me Dramatic นะคะ ก็เป็น EP อัลบั้ม 7 เพลงนะคะ สามารถฟังได้แล้ววันนี้ทุก streaming platform ค่ะ
ขออนุญาต
จริงๆอัลบั้มนี้คือหมายถึงว่าอยู่กับมันนานขนาดไหนคะกว่าที่จะเป็นแบบอัลบั้ม
ขออนุญาต ใช่
เอาตรงๆป้าสารภาพเลยว่าเนี่ยอยู่แบบแป๊บเดียวมากเลยอะเพราะว่าปีที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นว่าแบบวีเล่นคอนเสิร์ตเขาเรียกอะไรแบบเหมือนปีที่แล้วเราแบบจัดคอนเสิร์ตใหญ่มี4
อืม
Queen Tour อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบหลังจากนั้นเพิ่งได้มาเริ่มทำซึ่งสำหรับวีวีรู้สึกเป็น EP ที่ทำเร็วที่สุดในชีวิตเป็นแบบ EP อัลบั้มที่ทำเร็วมากอะเออ7เพลงภายในเวลาแบบอันสั้นจริง ๆ ค่ะ ก็เลยเป็น7เพลงที่ สำหรับวีน่าสนใจมากมันเลยไม่มีเวลาให้ได้ตกตะกอนเยอะไงมันเป็นความรู้สึกแบบ
อืม
อย่างจริงใจไม่ฟิลเตอร์ รู้สึกยังไงอย่างนั้น แบบตรงไปตรงมามากๆ
อืม
มันเลยทำให้แบบด้วยความที่มันไม่มีเวลาให้เราได้มาคิดเยอะคิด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 วนแบบเขาเรียกว่าอะไรปกติเราจะเป็นแบบเวลาทำงานเพลงนึงอ่ะเราจะแบบว่าไม่ใช่ว่าไม่ละเอียดนะวีว่ามันละเอียดมากแต่ว่าใน
ละเอียด เออ
sense ของการที่แบบ บางทีเราจะคิดมากอ่ะเป็นการแบบเฮ้ยมันดีหรือยังมันอย่างงู้นอย่างนี้คือ
อ่า
เราไม่คิดมากเลยเราทำด้วยใจไม่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปด้วยใจแบบไม่ฟิลเตอร์มันเลยมีความแบบ EP นี้มันมีความแบบเป็น comedy ในตัวอยู่ มันไม่ซีเรียสอะมันมีความสนุกในตัวมากๆ
จะเรียกว่าระยะเวลาสั้นๆเป็น magic moment ไหมคะสำหรับ7เพลงที่แบบ
ต้องไปสัมผัสกันดูอะเป็น
เอ อ
magic ได้ในหลาย ๆ moment ค่ะ
อืม
แล้วส่วนตัวชอบเพลงไหนที่สุดคะส่วนตัวเลย
วีเลือกไม่ได้วีรู้สึกว่ามันมีความแบบว่า ถ้าเกิดว่าต้องเลือกมันเหมือนแบบ เราต้องบอกว่าเรารักลูกคนไหนที่สุดอะ
อ่า
มันไม่ได้ไหมอะเออถ้ามันมีความอย่างนั้นอยู่แต่ถามมันก็อาจจะมีเพลงที่แบบ เราว่าเป็นเพลงที่เราตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ไปร้องกับแฟนๆ ได้ไปตะโกนกับแฟนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเพลง Back to Reality วีรู้สึกมันมีท่อนที่เป็นท่อนตะโกนที่วีหวังว่าแบบเดี๋ยวพอไปเล่นคอนเสิร์ตแฟนๆ จะตะโกนคำนั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเพลงที่เลือกรีวิวในช่วงณวินาทีนี้อยากจะรีวิวเพลงไหนเป็นพิเศษ
รีวิว
ใช่ค่ะช่วงเวลานี้คิดถึงอะไรเพลงอะไรดีที่จะฟังตอนนี้
ต้องอัลบั้ม EP CallmeDramatic อยู่แล้วค่ะ คือถ้าไปฟังคือจะบอกว่าเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนขึ้นรถไฟเหาะอารมณ์อ่ะมันเหวี่ยงแบบ
ทุกเพลง
อารมณ์มันเหวี่ยงสุดโต่งมากๆ มันไม่ได้แค่แบบขึ้นลงอ่ะมันซ้ายขวามันทุกทิศมากเลย
เออ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ride ที่สนุกดีค่ะ
อืม
เมื่อกี้เห็น spoil MV มาแล้วหนึ่งเพลงจริงๆแล้วทั้งหมดมัน7เพลงเนี่ยมีทุกเพลงไหมคะที่เป็น
MV ไปด้วย
MV
ไม่มีค่ะ ไม่มีทุกเพลงเราเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยว่าต้องเลือกเพลงไหนมาเป็นซิงเกิลเพราะว่าเอาตรงๆคือพอกลางฟังกันดูกันในทีมเนี่ย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเลย ซึ่งมันเลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่า อ๋อ แสดงว่า มันน่าจะ connect กับหลาย ๆ คนได้หลาย ๆ แบบ แล้วมันเลยทำให้จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแบบสามารถเป็นซิงเกิลได้ตัวมันด้วยตัวมันเองได้ทุกเพลงเลย แต่ด้วยความที่เราก็ตั้งใจว่าเอาตรงว่าไม่ได้งบเยอะขนาดนั้นในการทำ MV อะเนาะ ค่ะเราเล่นนะ
อืม
แต่ว่านั่นแหละแต่ก็คือก็อยาก เราก็เลยหยิบเพลงที่คิดว่าแบบน่าจะเล่นเป็น MV แล้วสนุกที่สุดอะไรเงี้ยได้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ชัดอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกว่าจะมี MV แค่บางเพลงเท่านั้นนะคะ
ใช่ตั้งแต่แรกเลยตั้งไว้เลยว่าตั้งแต่สามแบบสามเพลงตั้งแต่แรกใช่ค่ะ
ท้ายนี้ค่ะฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่วีค่ะ
ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากติดตาม EP อัลบั้ม CallmeDramatic ด้วยนะคะ คุณจะได้พบกับความ dramatic มาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าสุขเศร้าเหงาทุกข์คือมีทุกอย่าง
อืม
สามารถลองไปฟังกันได้ค่ะ
มา